กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติทุกๆท่านด้วยนะครับผมรวมไปถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมในตอนนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมตู่คนหลังคันก็มาพบกันนะนะที่อ่างสากรแปลงหกอีกเช่นเคยนะครับผมก็ยังยังติดใจอยู่ยังขาดใจครับผม เอ่อขอกลับมาซ้ำอีกสักคลิปหนึ่งกันแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ลงเสร็จไปแล้วครับผม ห้าคัน มาแล้วครับผมนินเบอร์ นะครับผม เอ่อตัวที่สามแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ ฝากนะนะนะครับผมเข้ามารับชมยังไงก็ขอให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้นะชมบรรยากาศกันนะครับผม ครับผมผมก็ลงไปห้าคันนะครับเหมือนเคยครับเป็น คันเก้าฟุตเหมือนเดิมนะครับผมก็มีนะนะหลายๆท่านนะครับเขาเข้ามา ด้านในสองนี่ครับผมมากับชยะ ทักทายแฟนเพจหน่อย <laughs> ครับผม ครับผมนี่ม่องเก่านะครับม่องทริปที่แล้วที่ผมมาอันนี้ก็จะอยู่ข้างๆกันแหละครับใกล้ๆกันครับผม มีนานาเข้ามานะครับผม สวัสดีครับ <laughs> ครับผม มีตะลุงคนหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับได้ยี่สกไซส์สามไปแล้วนะครับช่วงเช้านี้นะครับวันนี้ผมมาสาย นะครับผม แกมาค้างแต่เมื่อคืน กินช่วงประมาณสักเจ็ดโมง นะครับผม ไซส์สวยเลยเดี๋ยวผมพานานาไปดูไซส์ปลาแก นี่ครับโอ้ เบ็ดสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ชุดนี้เขาบอกไปลุยแม่ท้อมาแล้ว ครับผม มันหมานครับ เอ็นใครไม่เก็บ <laughs> นี่ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับชุดที่เขามา ค้างคืนนะครับก็ได้ไปอยู่นินเบอร์เบอร์ ครับผม นี่ครับคุณลุงนะครับผม มาเมื่อคืนนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูปลาเขาดูปลาเลยนะลุง นี่ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอ แบบนี้มั่งหรือเปล่านะครับ ใครบอกที่นี่ไม่มีปลาใหญ่เนี่ย มีสี่โลอ่ะ ว้าว ของแกลงก่อนครับเดี๋ยวหลุด หลุดของแกในซวยเลย <laughs> กินตอนเช้าแล้วลุงเนาะ
ครับตอนเช้า
เนี่ย ตรงนี้ที่ผมมาคราวที่แล้วผมบอกมันมีขึ้นตัวอยู่นะครับ แกบอกตรงนี้มงดีมงดี นะครับผม ครับผม หวังว่าวันนี้เราจะโชคดีเหมือนลุงแกบ้างนะครับ ตัวเดียวก็พอครับตัวเดียวหล่อเลย เอาเราดูกันนะครับผมตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งครับผม เป็นไง ผมบอกแล้ว อาหารผมมันร้าย ครับผมย้ายหมายมาครับจาก ที่ไปอยู่โม่งตรงนู้นนะครับพอดีแบบ ตรงนั้นมันน้อยเกินไปครับ มาลุ้นกันต่อครับผมนี่มีช็อตสวยๆจะเอามาให้นายรับชมครับ ครับผมตอนนี้สิบโมงครึ่งนะครับ ฝนตกครับผมตอนนี้ลงเม็ด งานงอกนะครับผมผมวันนี้ผมลืมเอาร่มมา ปลาก็ยังกินอยู่นะครับผม มาลุ้นกันต่อครับ เอาละครับนะนะ อันนี้ทีมงานของ น้าเจมส์นะครับผมมานั่งข้างๆกัน ได้อภินันทนาการล่มมาด้วยครับผมเทพบรรทมรอดตายแล้ว นี่ครับชิงหลิวก็มาจังหวะนี้แซมบ้าไซส์สวย โอ้นะกินยันกระเพาะอาหาร
ไม้แรกครับโดนเลยครับ
แตกหนึ่งสวยไปสวยครับผม ลุ้นกันต่อครับผมหน้าดินก็เอาเรื่อยๆครับ เที่ยงวันแล้วครับนะนะ ก็มีนานาหลั่งไหลกันเข้ามานะครับตอนนี้ <laughs> ระวังเรื่องโควิดด้วยครับผมหน้ากาก ครับผมฝากด้วยครับผม นะครับผม บ่ายสองโมงครับผมเปลี่ยนเหยื่อตีเหยื่อไป ไอ้บ้าเอาเลย โอ้โหดจริง รู้กันต่อครับผม
ใจเต้กับใครใส่อันนี้แปะ
นะครับแล้วก็ น้อยภูมินะครับวิถีชาวบ้านกับ ไอ้เจมส์ล้านนาชาแนลนะครับ
ผมสวัสดีครับ
วันนี้มามา มาแจมด้วยนะครับแต่ว่าเขาค้างนะครับเขาค้างคืนนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวให้นะเจม ซ้ำที่ผมเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหัวตาลที่แกเอาไป นะครับได้ลุ้นแน่นอนคืนนี้นะครับผม มีลุ้นครับมีลุ้น ตอนนี้ก็
เสียดายวันนี้นะบ่ได้อยู่ตัวเองนะครับไอ้ตู่ครับ ไอ้ตู่บ่ได้อยู่ตัวเองนะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวดูอันนี้ก็จัดการที่หลับที่นอนก่อนนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็ จะต้องกลับบ้านนะครับผมเป็นอันสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ยังพอได้เอาตัวรอดได้ครับผมสำหรับหัวตาลเทพบรรทมนะครับผมกับลำบ่มที่เราเคยทำไว้นะครับผมเดี๋ยวมารอดูผลงานนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาผลงานมาให้ดูวันนี้นะครับผมปลารวมทั้งหมดนะครับผม นะครับ ปลารวมสำหรับวันนี้ครับผมก็มี ไซส์สวยๆ นะครับมาหนึ่งตัวแล้วครับปลาบ้านะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะย้ายไม้ <laughs> แต่ก็โอเคอยู่นะครับผมยังไงก็ฝากน้าๆด้วยนะครับผมสนใจก็ inbox สอบถามได้นะครับผมในส่วนของลำบ่มผมทำไว้ให้ดูแล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ inbox มาสอบถามผมได้เช่นกันนะครับผม ไม่ยากนะครับผมง่ายๆนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับผม ท้ายนี้เทพบรรทมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม และพบกันใหม่นะครับผมในโอกาสหน้านะครับผมที่ไหนนะครับผมรอติดตามนะครับผม สู้ๆครับ